สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเชาวกรนะครับจากบลจ MFC จริงๆวันนี้ก็ผมว่าของผมเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับ เพราะว่ามีแค่กองกองเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ก็หลายๆคนให้ความสนใจนะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะว่าราคาบิตคอยน์ปีที่แล้วเดือนเมษา มันอยู่ที่ หกหมื่น เหรียญใช่ไหมครับวันในช่วงทรัมป์รับตำแหน่งเดือนธันวาที่ผ่านมามันขึ้นไปแสน แสนต้นๆเนาะนะครับ จริงๆเราเราเพิ่ง ไอ พี โอ กอง Bitcoin ครับ ชื่อย่อนะครับว่า เอ็ม บี ที ซี อี ที เอฟ ครับขีด ยู ไอ ผมต้องขอประกาศความเสี่ยงนิดนึงนะครับ เนื่องจากเป็นกฎของกลตกองนี้เป็นกองเขาเรียกว่าเป็นกอง ยู ไอ ยู ไอ หมายความว่า Ultra Accredited Investor ครับ เป็นความเสี่ยงระดับ แปด บวกนะครับ ขายเฉพาะผู้ลงทุนสถาบันแล้วก็รายใหญ่พิเศษเท่านั้นนะครับอ่าทีนี้กองนี้เรา ไอ พี โอ ไปเมื่อมิถุนาปีอ่าปีที่แล้วเองนะครับ ตอนที่ ไอ พี โอ เนี่ย Bitcoin ตอนนั้นก็สักประมาณ หกหมื่น เหรียญนะครับ นี้ผมก่อนที่จะออก ไอ พี โอ เนี่ย ผมก็ได้รับการบ้านเนาะให้ ให้ลองดูว่าเอ๊ะ Bitcoin มันควรจะไปอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ณวันนั้นนะครับ เมื่อ หลายเดือนก่อนเนาะ ผมก็ เมื่อตอนเดือนมิถุนา เมื่อตอนเดือน นี่ครับ เมื่อตอนเดือนมีนาปีที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าใน Presentation ชุดนี้ด้านซ้ายล่างเนี่ยจะเห็นว่า as of ยี่สิบสอง มีนา นั่นคือประมาณสัก สาม เดือนก่อนที่เราจะออกกอง Bitcoin อี ที เอฟ ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำ simulation ขึ้นมา แล้วก็ณวันนั้น Bitcoin ราคา หกหมื่น ใช่ไหมครับ ก็ทำ prediction ว่า เอ๊ะ ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผ่านไปแล้วว่า Bitcoin น่าอยู่สักเท่าไหร่ แล้ว หนึ่ง ปี หลังจากตอนนั้นนะครับ Bitcoin ควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับ พอทำ simulation ออกมาเนี่ย ปรากฏว่าจริงๆแล้วปลายปีที่แล้วจะเห็น หนึ่ง แจน สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้ Bitcoin มันควรจะราคาประมาณ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ แล้วก็ ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันควรจะประมาณสักแสนห้านะครับ ทุกท่านจะเห็นเลขตรงนี้ว่า หนึ่งห้าสองสามหกห้า คือประมาณสักแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมพูดไปเนาะ แต่ก็ไม่ไม่มีใครเชื่อนะครับ ตอนที่มัน หกหมื่น นะ แต่สุดท้ายตอนธันวาเนี่ยมันก็ขึ้นมา หนึ่งแสน จริงๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็คือว่าผลตอบแทนในอดีตนะครับ ไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคตนะครับ ทีนี้หัวข้อที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสั้นๆนะครับ สิ่งที่พวกเราจะได้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสักสี่เรื่องด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ risk and return การที่เรามี Bitcoin ในพอร์ตเนี่ย มันควรจะคาดหวังผลตอบแทนสักเท่าไหร่ ถ้ามองไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ความเสี่ยงแน่นอนอย่างที่เราทราบกันครับว่า Bitcoin เวลามันลงทีเนี่ย มันสามารถลบได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นที่เราซื้อนะครับ ก็จะพูดถึง risk and return ข้อที่สองก็คือ คนจะชอบถามผมว่า ปัจจัยอะไรเวลาถ้าเกิดจะซื้อ Bitcoin จะวิเคราะห์ Bitcoin อ่ะปัจจัยอะไรที่แบบกระทบกับ Bitcoin ที่ต้องเฝ้าตามเพื่อที่จะดูว่า Bitcoin มันจะขึ้นหรือจะลงนะครับหัวข้อที่สองนะครับหัวข้อที่สามคืออ่ะสมมติรู้ factor แล้วรู้ risk and return แล้ว asset allocation นะนะครับถ้าคนที่แบบอยากจะมี Bitcoin ในพอร์ตควรจะถือสักกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ามีเงินล้านหนึ่งหรือมีเงินร้อยล้านก็ตาม ควรจะมี Bitcoin สักกี่เปอร์เซ็นต์ในพอร์ตนะเดี๋ยวผมก็ จะมาเสนอไอเดียให้ฟังนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเดี๋ยวผมก็จะสรุปกองนะครับตัว เอ็ม บี ที ซี อี ที เอฟ เนี่ยว่า น่าสนใจยังไงทำไมต้องมาซื้อกองทุนทำไมไม่ไปเปิดบัญชีซื้อ Bitcoin เองนะครับอันนี้ผมก็จะบอกให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังนะครับอ่าทีนี้อย่างแรกเลยพูดถึง risk กับ return ก่อนนะผมขอเปิดด้วย return แล้วกันนะครับ ก็ในรูปนี้หลายๆคนคงเคยเห็นแล้วว่าเวลาที่เราจะเอาพวก asset มาเรียงนะครับว่าแต่ละปีนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยซ้ายสุดคือบนสุดนะครับซ้ายสุดเนี่ยคือปี สองพันสิบเอ็ด ไล่มาทางขวา สองพันสิบสอง สิบสาม ตามปีเลยนะครับจะเห็นว่าเราเนี่ยจะเอาผลตอบแทนของแต่ละสินทรัพย์นะแต่ละสีเนี่ยคือแต่ละสินทรัพย์นะครับมีทั้งสีดำสีดำ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ คือ เอ็ม เอส ซี ไอ All Country ก็คือหุ้นทั่วโลกนะครับสี สีเหลืองคือ Gold ก็คือทองสีเขียวก็คือ Bitcoin นะครับ ในรูปเนี่ยคือผลตอบแทนของ asset class ต่างๆทีนี้เราลองดูว่าไล่มาตั้งแต่สิบกว่าปีที่ผ่านมา สองพันสิบเอ็ด จนถึง ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งปิดไปนะครับก็จะเห็นว่า Bitcoin อ่ะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงเป็นอันดับต้นๆเกือบจะทุกปีถ้าเราลองดูปี สองพันสิบเอ็ด Bitcoin บวก หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สองพันสิบสอง Bitcoin บวก สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็ลองไล่จากซ้ายมาขวาดูนะครับทีนี้ดูสองปีล่าสุดก็ได้ครับก็ปี สองพันยี่สิบสาม Bitcoin บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสี่ Bitcoin บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปีที่แล้วนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเอาผลตอบแทนสิบปีย้อนหลัง มาหาเขาเรียกว่าอัตราผลตอบแทนแบบทบต้นแบบง่ายๆครับ Bitcoin จะให้ผลตอบแทนประมาณปีละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้คือผลตอบแทนย้อนหลังซึ่งผลตอบแทนในอดีตอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคตนะครับแต่ทีนี้เพื่อให้ได้ภาพคร่าวๆผมก็เลยต้องทำอย่างนี้เพื่อให้อ๋อพอนึกอ๋อมันบวกได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทีนี้เราลองดูปีที่มันลบบ้างนะครับลองดู Bitcoin ปีที่มันลบนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ลบกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะ หกสิบสี่นะครับลบ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสองพันยี่สิบสองปี สองพันสิบแปด ลบเท่าไหร่ลบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเราลงไปล้านหนึ่งแล้วไปโดนแจ็คพอตตอนปี สองพันยี่สิบสอง พอดี เงินเราจะหายไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับถ้าไปแจ็คพอตตอนปี สองพันสิบแปด เงินเราเนี่ยลงไปล้านหนึ่งจะหายไป เจ็ดแสน กว่าบาทเหลืออยู่ สองแสน สามแสน อันนี้คือความเสี่ยงนะครับหลายๆคนคงพอจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับอ่า ทีนี้ก็ตอบคำถามนะครับในข้อแรกก่อนผลตอบแทนของ Bitcoin ในอดีตเนี่ยเฉลี่ยแล้วปีละประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความเสี่ยงนะครับก็คือ drawdown เนี่ยลงได้ถึง แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าข้อสังเกตนะครับมันมีอยู่สองอย่าง ก็คืออย่างแรกเนี่ยสมัยสิบกว่าปีที่แล้วอะตอนที่มันติดลบเนี่ยลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าใช้เงินหนึ่งล้านซื้อบิตคอยน์เนี่ยมันก็อาจจะลดไปเหลือ หนึ่งแสน นะครับสมัยก่อนนะสิบกว่าปีที่แล้วดอดาวเนี่ยในช่วงปี สองพันสิบห้า เนี่ยเหลือลบแปดสิบสามนะครับ สองพันสิบแปด ก็เหลือลบแปดสิบสามแล้วก็หลังโควิดมาเนี่ยเหลือลบเจ็ดสิบหกนะครับก็สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าก่อนหน้านี้มันเคยลบเก้าสิบลบแปดสิบแล้วก็ลงมาลบเจ็ดสิบ ไม่ว่าจะลบเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบมันก็สูงอยู่ดีนะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเตือนก็คือว่า Bitcoin เนี่ยผลตอบแทนมันสูงก็จริงแต่มันก็มีโอกาสปรับตัวลงได้ถึง แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอันนี้คือความเสี่ยงและผลตอบแทนนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราเอา Bitcoin เทียบกับราคาทองนะครับอ่าเพราะเราบอกว่ามันเป็น digital gold ใช่ไหมครับหลายๆคนบอกว่า Bitcoin อ่ะเป็น digital gold ก็เลยเอาค่าความผันผวนในรูปนี้ครับ ทั้งสองเส้นเนี่ยสีฟ้าคือค่าความผันผวนของทองสีดำคือค่าความผันผวนของ Bitcoin จะเห็นว่า volatility หรือค่าความผันผวนอ่ะสมัยก่อนเนี่ยสองพันสิบเอ็ดเนี่ยมันสูงมากนะปีหนึ่งผันผวนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็สีเส้นสีดำเนี่ยมันก็เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงตามกาลเวลาแต่ก็ยังสูงอยู่ดีนะครับประมาณนี้ครับก็อันนี้คือความเสี่ยงและผลตอบแทนของ Bitcoin นะครับทีนี้หลายๆคนชอบมาถามว่า เฮ้ยจะวิเคราะห์ Bitcoin มัน factor อะไรบ้างนะผมตอบง่ายๆครับ factor ของ Bitcoin เนี่ยมีจะแบ่งได้เป็นระยะสั้นระยะยาวกับ general factor แล้วก็ factor เฉพาะตัว หลักอย่างแรกเลยครับปัจจัยอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นหรือลงเนี่ยก็คือปัจจัยเดียวกับที่ทำให้นักลงทุนเกิดภาวะเขาเรียก risk on risk off นะครับ risk on risk off คืออะไรก็คือ economic outlook เศรษฐกิจเติบโตดีไหมจะมี recession ไหมอเมริกา monetary policy เฟดกำลังจะ easing ไหมกำลังจะลดดอกเบี้ยไหมนะครับอ่าถ้าเฟดขึ้นดอกหุ้นทั้งโลกลงหมดเลย Bitcoin คิดว่าจะขึ้นหรือลงครับ ก็ลงถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจแย่เกิด recession Bitcoin ลงไหมครับมันก็มีส่วนที่ทำให้ลงปรับหมายถึงราคาปรับตัวลดลงนะครับหรือ stock market sentiment นะครับ stock market sentiment ก็คือ อ่าปัจจัยนะครับที่ กระทบกับเขาเรียกว่าเพราะว่านักลงทุนเนี่ยลงทุนแบบกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเนาะในพอร์ตเนี่ยไม่ใช่มีแค่หุ้นเนาะมีทองมีเอ่อ fac ตัวสินทรัพย์อื่นๆหลายๆตัวด้วยกันเนาะก็ พวกนี้มันคือเขาเรียกว่าเป็น general factor ปัจจัยอะไรก็ตามที่กระทบกับตลาดหุ้นมันก็กระทบกับ Bitcoin ในแง่เดียวกันนะครับทีนี้ปัจจัยต่อมาเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างใกล้ตัวแต่เป็นถือว่าเป็นเริ่มเป็นเฉพาะตัวละก็คือ regulation การควบควบคุมจากรัฐบาลการควบคุมจากกลต.อะไรพวกนี้นะครับหรืออ่า ธนาคารกลางต่างๆนะครับ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ สี่ห้า ปี จีนก็แบนบิตคอยใช่ไหมครับ จริงๆก็รวมถึงไทยด้วยถูกไหมครับ แล้วก็อเมริกาเนี่ยก็รัฐบาลของไบเดนก็เหมือนจะไม่ชอบถูกไหมครับ แต่พอมายุคทรัมป์นะยุคทรัมป์เนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยทรัมป์ไปพูดงานสัมมนาเนี่ยเอ็กโปนะครับของคริปโตเคอเรนซีบอกว่า never sell bitcoin คือเฮ้ยอย่าอย่าขาย bitcoin นะวันนั้น bitcoin ขึ้นใหญ่เลย มันก็กลายเป็นว่า economic นอกจาก economic แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของรัฐบาล กลายเป็นว่า ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ Bitcoin เนี่ยกลตของอเมริกาอนุญาตให้ Bitcoin สามารถ list เป็น อี ที เอฟ ในตลาดหุ้นอเมริกาได้ รัฐบาลของทรัมป์กลายเป็นว่ามีแนวโน้มที่จะ pro คริปโตเคอเรนซีนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยคืออย่างน้อยเนี่ยหลังจากนี้ไปอีกสัก สี่ ปี รัฐบาลของริพับลิกันโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็คงจะไม่ได้hurt บิตคอยจากก่อนหน้านี้มันเป็นปัจจัยลบ กลายเป็นว่าวันนี้มันก็เป็นปัจจัยที่มันบวกมากขึ้นแล้วกันนะครับ ส่วนปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น halving นะครับในปีที่แล้วมันมี Bitcoin halving ก็คือ Bitcoin halving คือผลตอบแทนจากการขุดเนี่ยมันจะลดลงนะครับทุกๆ สี่ ปี ลดทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ halving ซึ่งส่วนใหญ่พอ halving แล้วเนี่ย Bitcoin ก็จะบวกต่ออีกสัก สอง ปีนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยหลังจาก Bitcoin halving นะครับตรงสีฟ้าเนี่ยที่ทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยพอ halving เฉลี่ยแล้วมันจะบวกประมาณสัก หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจาก halving นะนะครับในรอบนี้ ก็ปีที่แล้วบวกไป หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าเทียบในอดีตเนี่ยมันก็ยังบวกไปไม่ถึงนะครับก็ก็ยังถือว่าบวกไปไม่ได้เยอะมาก คือถ้าบวกด้วยผมตีง่ายๆนะว่าไม่ใช่ หกร้อย ก็ได้ครับ เป็นสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้บิตคอยก็ควรจะราคาประมาณสักแสนแปด นะครับ ซึ่งปัจจุบันมันอยู่ที่ เก้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้หลักการ ในการดูว่าหลังจาก halving มันจะพุ่งสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น factor เนาะที่ที่ที่จะกระทบบิตคอยนะครับ ทีนี้ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันคือ factor แบบค่อนข้างที่จะสั้นอาจจะแบบปีหนึ่งสองปีหรือสามปีไม่ไม่เกินนี้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมี factor ที่เป็นเขาเรียกว่า structural structural ก็คือเป็นระยะยาว คำว่าระยะยาวเนี่ยมันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปทีละนิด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 นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ economic digitalization นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าสู่โลกดิจิตอลกันมากขึ้น เรากำลังจะเข้าสู่ยุค เอ ไอ ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเป็นอะไร generative เอ ไอ จะเป็น agentic เอ ไอ physical เอ ไอ นะครับ ก็ เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาตอนนี้นะครับ เกิดมาแล้วก็ไงครับไถ iPad เลย เกิดมาเล่นเกม เกิดมาเขาเรียกว่าคุ้นเคยกับดิจิตอลหมดเลย มันต่างกับยุค baby boomer ต่างกับยุคเราเนาะที่ว่าแบบ เกิดมาปุ๊บก็กว่าจะได้จับพวกอุปกรณ์ดิจิตอลเนี่ยมันก็อายุ สามสิบ สี่สิบ แล้ว แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยความที่ว่าเขาคุ้นเคยกับพวกดิจิตอลพวกเนี้ยลองคิดดูว่าสมัยเราเนี่ยเกิดมาเราคุ้นเคยกับอะไรครับ ถ้าไม่ใช่หุ้นนะก็คือสินทรัพย์คือทองถูกไหมครับ ในยุค baby boomer เนี่ยเออทองเนี่ยคือคือซื้อเก็บนะครับซื้อเก็บแล้วก็ในเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาถ้าเกิดเขาคุ้นเคยกับบิตคอยกับทองเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะคุ้นเคยกับบิตคอยมากกว่าทองด้วยซ้ำฉะนั้นแน่นอนครับว่า demographic ที่มันเปลี่ยนไปอะครับปัจจุบันเนี้ย wealth ของคนทั้งโลกเนี่ยอยู่ในกระเป๋าตังค์ของ baby boomer สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าลองนึกภาพอีกสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีข้างหน้าที่ baby baby boomer วันนี้อายุอาจจะ หกสิบ เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ อีก ยี่สิบ ปีเขาก็จะอายุแปด แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นไป แน่นอนครับว่าถ้าเขาจากโลกนี้ไปเนี่ยเงิน wealth ที่เขามีมันต้อง transfer มาให้เด็กรุ่นใหม่ ซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแน่นอนว่าถ้าถามเขาว่าเขาเชื่อในทองหรือในเชื่อในบิตคอยมากกว่ากัน เด็กรุ่นใหม่เนี่ย มีโอกาสสูงนะที่เขาจะบอกว่าเขาเชื่อในบิตคอยมากกว่า ฉะนั้นถ้าเขามีตังรับมาจาก baby boomer หรือว่าพ่อแม่เขาที่อยู่ Gen X เนี่ยพอเขาได้ตังมาสมมติได้มา สิบ ล้าน มีมีส่วนมาก ๆ เลยที่เขาเนี่ยจะ allocate เงินไปซื้อบิตคอยมากกว่าซื้อทองในอนาคตนะครับอ่าฉะนั้น demand ของไอ้ตัวบิตคอยมันจะจะค่อยๆสูงขึ้นแบบทีละนิดทีละนิด อันนี้เขาเรียกว่า structural change นะครับ demographic ที่มันเปลี่ยนไปนะ อีกอันหนึงก็คือ declining trust declining trust in dollar หมายความว่าไงหมายความว่า คือ ความเสื่อมค่าในดอลลาร์นะครับ หมายความว่า ต้องบอกว่ามีหลายคนนะบอกว่าดอลลาร์เนี่ยมันบางคนพูดว่าดอลลาร์เหมือนแบงก์กงเต็กใช่ไหมครับอืม ทีนี้ถามว่า เอ้ยดอลลาร์เนี่ย ถามจริงว่าถ้าเป็นสกุลเงินกับสกุลเงินด้วยกันนะ มันน่าเชื่อถือมากที่สุดไหมมันก็น่าเชื่อถือมากที่สุด แต่ถ้าเกิดเทียบนะครับ ตอนนี้ความเชื่อถือในดอลลาร์เนี่ยมันค่อยๆ ลดลงทีละนิดทีละนิดนะครับ สังเกตง่ายๆว่าพอคนไม่เชื่อถือในดอลลาร์คนจะหนีไปตรงไหนครับ อย่างแรกเลยครับ ก็หนีไปที่ทองก่อนถูกไหมครับทำไมไปถึงไปถึงทอง เพราะว่าอย่าลืมนะครับ wealth ของคนส่วนใหญ่ยังอยู่ใน Gen X ยังอยู่ใน Baby Boomer ซึ่งเชื่อทองมากกว่า มันก็หนีไปที่ทองนะครับ แต่ว่า demographic ที่มันเปลี่ยนนะครับ declining trust คือความเชื่อถือในดอลลาร์ลดลงนะแน่นอนว่ามันจะต้องมีเม็ดเงินที่ใส่ไปในบิตคอยค่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น เป็น structural change ที่มันมันค่อยๆ เปลี่ยนไปนะครับทำให้ demand ความต้องการของบิตคอยเนี่ยมันก็สูงขึ้นนะครับนะ ทีนี้ risk return ผมก็ได้วาดภาพให้เห็นแล้ว แล้วก็เรื่องของ factor ที่กระทบกับ Bitcoin ใช่ไหมครับ ต่อมาคือเรื่องของ asset allocation ว่าอ่ะสมมุติสนใจแล้ว รู้แล้ว factor อะไรที่มากระทบกับ Bitcoin Bitcoin มันติดลบได้เท่าไหร่ ถ้าเราจะยอมเสี่ยงผลตอบแทนที่คาดหวังประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะใส่ในพอร์ตสักประมาณเท่าไหร่ดีนะครับอ่ะในรูปนี้เนี่ยของ Goldman Sachs อ่ะเขาก็ลองไปทำ research ดูนะครับ ง่ายๆเลยคือตัวที่ ผมทำสี่เหลี่ยมสีฟ้านี้ไว้ครับ ก็คือตัวของ return ของ Bitcoin นะครับเป็นเป็นเป็นช่องที่เป็น Bitcoin นะเทียบกับ หกสิบ สี่สิบ ด้านขวามือเนี่ยจะเห็นว่า หกสิบ สี่สิบ พอร์ตใช่ไหมครับ หกสิบ สี่สิบ พอร์ตเนี่ยเป็นเป็น traditional port ที่คนเขาใช้ ทำ asset allocation กันนะครับ ทีนี้เวลาที่เขาวัดว่าจะ add สินทรัพย์หนึ่งเข้าไปในพอร์ต หกสิบ สี่สิบ เนี่ยมันช่วยเพิ่ม value ให้กับการ add ไหมนะครับ ก็เราดูที่ Sharpe ratio จะเห็นลูกศรสีฟ้าใช่ไหมครับ พุ่งไปที่ Sharpe ratio นะครับ เดิมๆเนี่ยหกสิบ สี่สิบ พอร์ตเนี่ยมี Sharpe ratio ศูนย์จุดเจ็ดแปด แต่พอ add Bitcoin เข้าไปในพอร์ต สองจุดห้า เนี่ยคือ add Bitcoin สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เข้าไปในพอร์ตนะครับ Sharpe ratio ขึ้นจาก ศูนย์จุดเจ็ดแปด เนี่ยขึ้นเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เห็นไหมฮะ พอ add Bitcoin เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ในพอร์ต Sharpe ratio ขึ้นจาก ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เป็น หนึ่ง พอ add Bitcoin เข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ในพอร์ต Sharpe ratio ขึ้นไป หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ครับ อ่า แต่ถ้าเกิด add Bitcoin เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเลยนะ Sharpe ratio มันจะเริ่มลดเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า แต่พอ add ไป สามสิบ มันลดเหลือ หนึ่ง มันหมายความว่า ถ้าตามข้อมูลในอดีตนะครับ ตามข้อมูลในอดีต แล้วก็ research ที่เขาทำมาเนี่ย optimal allocation ของ Bitcoin คืออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ Sharpe ratio มันอยู่ที่จุดสูงสุดคือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แต่ถามว่า อันเนี้ยมันเป็นเชิงวิชาการนะครับ ผมว่าการ allocation นะก็คือคิดง่าย ๆเลยว่า เรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ ถ้าเงินก้อนนั้นจะหายไปทั้งหมดนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่านักลงทุนคนหนึ่งมีพอร์ตร้อยล้านนะครับ สมมุตินะครับเนื่องจากกองนี้เป็น ยู ไอ เนาะ นักลงทุนมีพอร์ตร้อยล้าน แล้วเขาบอกว่าถ้าจะมีเงินก้อนหนึ่งที่หายไปทั้งก้อนเลยเนี่ยคือหนึ่งล้าน ผมก็บอกว่าถ้างั้นก็หนึ่งล้านอ่ะก็ซื้อบิตคอยน์แล้วอีกเก้าสิบเก้าล้านอ่ะจะไปฝากเงินจะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือจะไปซื้อหุ้น เอ ไอ อะไรก็ได้อีกเก้าสิบเก้าล้านนะครับ เอาหนึ่งล้าน allocate ไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบิตคอยน์ลงไปเหลือศูนย์ ก็หายไปหนึ่งล้าน อีกเก้าสิบเก้าล้านก็ยังอยู่ในเงินฝากอยู่ในพันธบัตรถูกไหมครับ อันนั้นคือการเรียกว่ารับความเสี่ยงได้มากที่สุดเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดบอกว่า เอ้ย ฉันรับได้สองล้าน ในร้อยล้านเนี่ยก็ซื้อบิตคอยน์สองล้าน นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่ารับไม่ได้เลย ถ้าบิตคอยน์ลงไปเหลือศูนย์รับไม่ได้เลยก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็คือเป็น allocation ก็คือเป็นศูนย์ครับ วิธีหลักการคิดง่ายๆนะครับ ฉะนั้นถ้าผมจะ suggest allocation ของ Bitcoin ผมก็คิดว่า สำหรับการเริ่มต้นก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นลำดับที่เริ่มต้นที่ โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ยกเว้นว่าเรา trust ในตัว Bitcoin มากๆ ก็สามารถ allocate ได้มากกว่านั้นนะครับ แต่ต้องไปดูตัวเองว่ารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน นะครับ โอเค ทีนี้ก็ ครบสามหัวข้อแล้วนะครับ อันนี้หัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือ ดูที่ตัวกอง เอ็ม บี ที ซี อี ที เอฟ ขีด ยู ไอ นะครับ ว่าเรา feed ที่ไหนก็ เราไปซื้อตัว iShare Bitcoin Trust นะครับ ข้างบนสุดเลยครับ ก็คือ iBit MFC เนี่ยตั้งกองทุนนะครับ เรารับเงินจากลูกค้า เราก็ไปซื้อ ตัว iBit iBit เนี่ยก็คือ Bitcoin อี ที เอฟ ที่ จัดตั้งขึ้นโดย BlackRock นะครับผู้บริหารบริษัทจัดการเนี่ยก็คือ BlackRock BlackRock คือบลจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เอ ยู เอ็ม ประมาณ สิบ trillion นะครับแล้วก็ปัจจุบัน BlackRock เนี่ยถือเป็นผู้ถือ Bitcoin ที่ถือจำนวนมากที่สุดในโลกด้วย ฉะนั้นที่เราเลือก BlackRock ก็เพราะว่า BlackRock เนี่ยเป็นเจ้าที่มีความน่าเชื่อถือสูงสุด มีสภาพคล่องสูงสุด กอง Bitcoin เนี่ยของ BlackRock เป็นกองที่ใหญ่ที่สุด เราก็เลยเลือก feed ไปที่กองของ BlackRock นะครับ อ่า ทีนี้ ก็คำถามต่อมานะครับ คลาสสิกมากว่า ทำไมต้องมาซื้อกองทุน Bitcoin ทำไมไม่ไปเปิดบัญชีเล่นเอง นะครับมีอยู่สามเหตุผลด้วยกันลองฟังผมนะครับ เหตุผลแรกคือ ประหยัดกว่า นะครับอ่ะถ้าเราซื้อ Bitcoin เองกำไรจากการซื้อ Bitcoin จะต้องเสียภาษีคำนวณภาษีสิ้นปีนะครับอ่ะผมถามหน่อยว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ถ้าเป็นฐาน สามสิบ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตามกำไรหนึ่งล้านจาก Bitcoin ต้องโดนภาษี สามแสน สามแสนห้า นะครับอีกสรุปแล้วเน็ตจริงๆได้เข้ากระเป๋าแค่ หกแสน แต่ถ้ามาซื้อกองทุนถ้าตัดสินใจแล้วอยากลงทุนนะครับ เอ็ม บี ที ซี อี ที เอฟ ยู ไอ ซื้อปุ๊บได้กำไรนะครับก็ส่วนนี้ไม่ต้องเสียภาษีอันนี้คือประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่าประหยัดข้อที่สองคือสะดวกครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะมันสะดวกกว่ายังไงในเมื่อเปิดแอป มันก็คีย์ได้เลยเหมือนกันถูกไหมครับโอเคผมจะบอกว่ากอง เอ็ม บี ที ซี อี ที เอฟ ของเราที่ออกมาเนี่ยตอนแรกไซส์กองเนี่ยอยู่ที่ร้อยล้าน ไซส์อยู่ที่ ห้าพัน ล้าน นะครับผมจะบอกว่าจากร้อยมาที่ ห้าพัน นะวันนี้นะแล้วเราจดขยายกองทุนเป็นหมื่นล้านแล้วนะครับถามว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยใช่แบบเด็กวัยรุ่นหรือว่าคนอายุยี่สิบหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาซื้อเนี่ยคือคนมีอายุ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไปซื้อเล่นเองเนี่ย ไหนจะต้องมีเรื่องของ login password two factor identification การบางคนบอกว่าไม่อยากจำรหัสอยากให้ปลอดภัยเก็บไว้ใน hardware wallet hardware wallet ถ้าเก็บไว้แล้วหายเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะครับฉะนั้นด้วยความที่ว่าง่ายๆครับว่าเราเปิดบัญชีซื้อกองทุนอยู่แล้ว เนาะเราก็แค่โทรบอก market คุยกับ อาร์ เอ็ม คุยกับเซลล์ว่าอยากจะซื้อกองทุนเนี้ยจำนวนเท่านี้ก็คือจบถูกไหมครับถ้าเราทำ hardware wallet อะไรหายเนี่ยแต่ถ้าเป็นกองทุนเนี่ยกองทุนมันซื้ออยู่ในชื่อของเรานะครับฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกกว่านะครับข้อที่สามคือมันปลอดภัยกว่าปลอดภัยในที่นี้คืออย่างที่ผมบอกจากตัวอย่างเมื่อกี้เลยครับว่าถ้าเกิดเราทำ hardware wallet หายเราจำสิ่งที่เรียกว่า seed phrase ไม่ได้นะครับก็คือพวกรหัสโค้ดอะไรต่างๆที่จะเข้าล็อก Bitcoin นี่แหละถ้าเกิดเราอายุมากแล้วเรา คือเหมือนกับว่าเราไม่สามารถจำได้หรือว่าเก็บรักษาพวกนี้ได้มันก็คือหายไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาซื้อกองทุนเป็นชื่อเราเนี่ย BlackRock เนี่ยเขาเก็บ Bitcoin อยู่ที่ Coinbase Custody Trust ซึ่งเขากระจาย ห้าร้อย location ทั่วโลกนะครับแล้วก็ BlackRock อ่ะเขา คือ เอ ยู เอ็ม เขาเยอะแล้วเขาถือ Bitcoin อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านเหรียญนะครับก็คือเขามีเงินที่จะลงทุนใน infrastructure เพื่อที่จะเก็บรักษา Bitcoin ได้ปลอดภัยกว่าที่เราเก็บเองนะครับอ่าฉะนั้น ตอบคำถามคือว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปเปิดบัญชีซื้อเองนะครับเปิดบัญชีซื้อเองก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นทางเลือก ที่ผม นำมาเล่าวันนี้นะครับก็คือตัว Bitcoin อ่า MFC ตัว เอ็ม บี ที ซี อี ที เอฟ ยู ไอ เนี่ยก็คือประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็จะเกิดจากอ่าก็จะสามารถอธิบายนะครับได้เป็นสามอย่างเมื่อกี้ที่ผมได้เล่าไปก็คือประหยัด สะดวกแล้วก็ปลอดภัยแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้นะครับก็ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับบางคนเห็น ฟังผมให้ให้ดูผลตอบแทนบิตคอยน์แล้วก็แล้วก็ ไม่ไม่ต้อง คือผมจะบอกว่า ผลตอบแทนที่มันสูงเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงด้วยนะครับโดยเฉพาะของบิตคอยน์ คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เชื่อมั่นหรือว่าไม่ได้ trust เนี่ย เราก็ไม่ยังไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับหรือเราถ้าเราเชื่อนิดนึงเราก็อาจจะลงทุนสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไปลงอย่างอื่นก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับพอร์ตลงทุนนะครับก็ สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับยังไง MFC ก็ขอฝากกองทุน เอ็ม บี ที ซี อี ที เอฟ ยู ไอ ไปด้วยครับผมขอบคุณมากครับ